สิบ อันดับสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งในซีรีส์ Phineas and Ferb ที่มาลองดูกันครับว่าแฟนๆของซีรีส์เรื่องนี้จะยังจำสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ได้หรือเปล่า
Phineas and Ferb are gonna do it all.
แม่คะ ฟีเนียสกับเฟิร์บแอบมาเต้นเพลงไตเติ้ลค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ของซีรีส์เรื่อง Phineas and Ferb นี้ก็คงจะต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เหล่าตัวละครอย่าง Phineas กับ Ferb เป็นคนสร้างขึ้นมา ซึ่งสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่เราเห็นในซีรีส์มันก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมาภายในระยะเวลาการปิดภาคเรียนฤดูร้อนของพวกเขาเอง แต่มันก็ไม่ได้มีแค่สิ่งประดิษฐ์ของแค่สองหนุ่มเท่านั้น ยังรวมถึงสิ่งประดิษฐ์ชั่วร้ายของดอกเตอร์ดูเฟนชเมิร์ดที่ก็เป็นเสน่ห์ของซีรีส์เรื่องนี้เช่นกัน ในคลิปนี้ก็เลยจะมาเลือกสิบอันดับสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่ปรากฏในซีรีส์ว่าชิ้นไหนที่เจ๋งที่สุด
If we have heart, we'll make it, 'cause we're not messing around.
อันดับที่ สิบ Time Machine ในตอน It's About Time Phineas กับ Ferb เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แดนวิล พวกเขาได้เข้าไปในห้องที่เก็บอุปกรณ์ในอดีต แล้วก็เห็นไกด์กำลังเล่าข้อมูลเกี่ยวกับเครื่อง Time Machine ที่ใช้งานไม่ได้
วัดที่ สิบเก้า นามว่าเซเวียออนาซิส แต่แน่นอน เรารู้ว่าเขาทำไม่สำเร็จไม่งั้นเราก็คงได้เจอเขาแล้ววันนี้ <laughs> ใช่ป่ะใช่ป่ะฮะ
ฟีเนียสกับเฟิร์บก็จึงได้ไอเดียที่จะซ่อมเครื่อง Time Machine จนต่อมาแคนเดสก็ได้เห็นฟีเนียสกับเฟิร์บกำลังซ่อม Time Machine แคนเดสก็ตะโกนเพื่อฟ้องแม่ของเธอ ก่อนที่เธอจะถูกไล่ออกไปนอกพิพิธภัณฑ์ โดยที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่าเธอแหกกฎของพิพิธภัณฑ์ด้วยการตะโกน
ห้ามตะโกนโหวกเวกไม่เห็นป้ายหรือไง
โอ้นี่พิพิธภัณฑ์หนูก็ไม่อยากปลุกใครตื่นหรอก
เธอถูกเตะโด่งออกมาด้วยเหรอ
แต่จากนั้นเธอก็กลับเข้ามาได้โดยการช่วยเหลือจากเด็กหนุ่มคนหนึ่ง แล้วเคนเดสก็พยายามลากแม่เธอไปที่ห้องที่ฟีเนียสกับเฟิร์บกำลังซ่อม Time Machine เมื่อลินดากำลังเดินไปอย่างช้าๆ เคนเดสก็ได้วิ่งไปหาฟีเนียสกับเฟิร์บขณะนั้นเอง พวกหนุ่มๆก็กำลังเปิดเครื่อง Time Machine ทันทีที่พวกเขากำลังทดสอบเครื่อง Time Machine มันก็จะพาพวกเขาทั้งสามย้อนเวลากลับไป สามสิบ ล้านปีก่อนคริสตกาล
ดูอะไรกันเนี่ย แคนเดส
ซึ่งมันทำให้พวกเขาได้พบกับ Tyrannosaurus Rex และมันก็ได้เหยียบลงบน Time Machine โดยตรง ทำให้เครื่อง Time Machine เละไม่มีชิ้นดี
อย่าส่งเสียงดังนะ และอย่าดุกดิก ยุกยิก
แต่ต่อมาฟีเนียสก็รู้วิธีที่จะส่งข้อความจากอดีตไปหาอิซาเบลล่าที่กำลังอยู่ในโลกปัจจุบันผ่านซากฟอสซิล
จำเจ้าตัวร้ายนี้ได้บ้างมา
เอออย่างกับรอยเท้าของสัตว์ที่พยายามจะเขมือบฉันทั้งเป็นน่ะ
และยังเป็นรอยเท้าเดียวกับที่แข็งกลายเป็นหินอยู่ในพิพิธภัณฑ์ด้วย
วิเศษ แต่มันช่วยให้เราหลุดจากยุคหินได้ยังไงไม่ทราบ
ดูนี่นะ ดูเหมือนรอยเท้าทีเล็กซ์นะ ดูสิ มีข้อความด้วย
ทำให้ในที่สุดอิซาเบลล่าก็ได้รู้ว่าจะต้องสร้างเครื่อง time machine เครื่องใหม่เพื่อช่วยเหลือฟีเนียสร่วมกับเหล่าเนตรนารี จนต่อมาเธอได้เดินทางย้อนเวลากลับมาและช่วยชีวิตทั้งสามคน แต่ทว่าเครื่อง time machine จำเป็นจะต้องเสียบปลั๊กเพราะมันใช้พลังงานไฟฟ้า ทันใดนั้นเองสายฟ้าก็ได้ฟาดลงมากระทบสายไฟที่แคนเดสกำลังถืออยู่ และเครื่องก็ทำงานพาทุกคนกลับมาสู่ยุคปัจจุบัน
ถามหน่อย เราจะไปหาไฟฟ้าที่ไหนในยุคไดโนเสาร์แบบนี้เนี่ยฮะ
พิพิธภัณฑ์จะปิดในอีกสิบนาที
เย้
อันดับที่ เก้า เครื่องดำน้ำย่อส่วน ในตอน Journey to the Center of Candace ฟีเนียสกับเฟิร์บกำลังมีปัญหาในการตัดสินใจว่าพวกเขาอยากจะสร้างอะไรในวันนั้น ว่าจะเป็นรังสีย่อส่วนหรือจะเป็นเรือดำน้ำดี ขณะนั้นเองอิซาเบลล่าก็กำลังมาเยี่ยมพวกเขา สุนัขของเธอพิงกี้ก็ได้กินสายสะพายของอิซาเบลล่าเข้าไป เฟิร์บจึงเสนอไอเดียอย่างเงียบๆว่าเขาจะรวมสองแนวคิดเข้าด้วยกัน โดยย่อขนาดตัวลงและเอาสายสะพายออกมาจากข้างในกระเพาะของพิงกี้
เรือจะปล่อยแขนกลอัจฉริยะออกมา ซึ่งเป็นตัวพับผ้าแผลให้มีขนาดเล็กลง พอที่จะเก็บมันเข้าไปในเครื่องได้ จากนั้นก็ขับยานมาที่ปาก เพื่อให้พิงกี้คายออกมา ง่ายมาก แวะ แต่เจ๋ง
แต่ทว่าก็เกิดการผิดแผน กลายเป็นว่าพวกเขาได้เข้าไปในร่างกายของแคนเดสแทน เพราะตามแผนก็คือตั้งใจจะให้พิงกี้กินแซนด์วิชชีสที่มีเรือดำน้ำอยู่ข้างในแซนด์วิช แต่แคนเดสนั้นมาเห็นแซนด์วิชก่อน เธอจึงกินแซนด์วิชและฟีเนียสกับเฟิร์บก็ถูกกินเข้าไปด้วย ภายในร่างกายของแคนเดส หนุ่มๆได้แตะเส้นประสาทตาและหูผ่านระบบประสาท เพื่อดูว่าแคนเดสกำลังเห็นอะไรอยู่ พวกเขาเห็นว่าเธอกำลังเดทกับเจเรมี่ ฟีเนียสก็โทรหาแคนเดสเพื่อบอกเธอ แต่เธอก็ไม่เชื่อเขา
โทษทีนะฉันมีสายเข้านะฮัลโหล
แคนเดส ฉันรู้ว่ามันแปลก แต่เฟิร์บกับฉันติดอยู่ในเรือดำน้ำนิวเคลียร์ เราอยู่ในแซนด์วิชที่พี่กิน ตอนนี้อยู่ในท้องพี่
<laughs> นายบ้าหรือเปล่า โทรมาทำไมยะ
เดี๋ยว
และเพื่อเป็นการพิสูจน์ เฟิร์บก็จึงใช้ไม้ปัดฝุ่นเพื่อจะกระจี้เธอ ขณะที่แคนเดสและเจเรมี่เดินทางมาถึงร้านแซนด์วิชของอาเขา ฟีเนียสกับเฟิร์บซึ่งก็ยังอยู่ในลำคอของเธอ ก็ได้จะกระจี้เธอ เพื่อที่เธอจะได้ไอพวกเขาออกมา และเมื่อออกมาได้พวกเขาก็กลับสู่ขนาดปกติ ในขณะที่แคนเดสก็โทรหาแม่อย่างรวดเร็ว
อ้าวไงแคนเดส
ฮัลโหล แม่ ฟินิสกับฟอบสร้างเรือดำน้ำจิ๋วค่ะ
เคเดส เดี๋ยวแม่ไปหานะ เดี๋ยวนี้เลยแม่ต้องไปที่ร้านลุงของเจอร์มี่เพื่อซื้อแซนด์วิชไปฝากพ่ออยู่
อันดับที่ แปด หุ่นยนต์บ้านต้นไม้ ในตอน Tree to Get Ready ฟีเนียสกับเฟิร์บได้ปรับปรุงบ้านต้นไม้เก่าของพวกเขา อิซาเบลล่าก็เข้าไปทักทายพวกเขาตามปกติ จากนั้นพวกเขาก็ไปขึ้นลิฟต์เด้งตัวที่ทำจากห่วงยาง เด้งขึ้นไปยังด้านบนของบ้านต้นไม้ เพื่อที่จะขึ้นไปดูวิว อิซาเบลล่ามองไปเห็นบ้านต้นไม้เก่าของแคนเดสที่เธอไม่ได้ใช้แล้ว อิซาเบลล่าบอกว่ามันเป็นเรื่องเศร้า ซึ่งฟีเนียสก็ได้ไอเดียในการแปลงโฉมบ้านของแคนเดส โดยที่อิซาเบลล่าเสริมว่ามันควรจะเป็นอะไรที่บ่งบอกตัวแคนเดสมากกว่า
เฮ้ยถ้าเราแปลงโฉมมันดูล่ะ เอาสิ เป็นแบบว่า ไม่รู้สิ เป็นแคนเดส
ในขณะที่แคนเดสกำลังหงุดหงิดเพราะเล่นเกมแพ้ ฟีเนียสก็เรียกแคนเดสให้ออกมาข้างนอก และบอกให้เธอไปดูบ้านต้นไม้เก่าของเธอ ซึ่งตอนนี้มันหลังใหญ่และดูดีขึ้นมาก แคนเดสยังสงสัยว่าเธอจะเข้าไปดีไหม แต่สเตซี่แทบไม่ลังเลเลย
โอ้ยอย่าขี้โวยวายไปหน่อยเลยแคนดี้มาเร็วไปดูกันเถอะ
พวกเธอเดินเข้าไป และแคนเดสก็รู้สึกประหลาดใจกับบ้านต้นไม้ของเธอที่มีอ่างจากุชชี่ห้องศูนย์รวมความบันเทิง มีกระดิ่งมีระฆังหลายร้อยตัว จากนั้นพวกเธอก็เข้าไปในลิฟต์ และได้ยินฟีเนียสบอกให้พวกเธอลองกระเด้ง และพวกเธอก็เด้งไปจนถึงสูงสุดของบ้าน
กระเด้งโอ้ <laughs> เร็วสิเด้งเลย
ที่ตรงนั้นก็จะมีปุ่มให้กด เป็นปุ่มบตบแคนเดสสงสัยว่าบตบย่อมาจากอะไร ฟีเนียสก็บอกว่ามันคือบ้านต้นไม้ประจันบาน
ปตปย่อจากอะไรอะบ้านต้นไม้ประจันบาน
และบ้านก็ได้กลายเป็นหุ่นยนต์บ้านต้นไม้ขึ้นมา ซึ่งเหล่าน้องชายก็ได้แปลงบ้านต้นไม้ของพวกเขาให้กลายเป็นหุ่นยนต์เหมือนกัน แคนเดสชอบใจมาก เพราะแผงควบคุมมันเหมือนวิดีโอเกมที่เธอเพิ่งเล่นมา และพวกเขาก็พากันออกไปต่อสู้กันในเมือง ด้วยลูกเล่นการโจมตีหลายอย่าง อย่างการปล่อยลูกบอลยางออกมาโจมตีกัน และสุดท้ายก็ต่อสู้กันกลิ้งไปกลิ้งมา แล้วก็กลิ้งกลับมาทันเวลาที่แม่มาถึงบ้านพอดีทำให้แม่ไม่รู้ว่ามีการสร้างหุ่นยนต์ต้นไม้มาก่อน
เราถึงก่อน
กำลังสนุกกันใหญ่เลยนะ
แม่ฮะ รู้ไหมเขาว่ากันว่าไง
อันดับที่เจ็ด Brobot ในตอน iBrobot โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นในวันที่พวกหนุ่มๆพยายามตัดสินใจว่าจะมีไอเดียอะไรจากห้าแผนในวันนั้นที่พวกเขากำลังจะทำ แล้วจู่ๆใบไม้ก็ร่วงลงมาทำให้พวกเขาตระหนักว่าพวกเขามีวันหยุดหน้าร้อนอีกไม่เยอะแล้ว ทำให้ฟีเนียสตัดสินใจสร้างหุ่นยนต์เลียนแบบตัวพวกเขาขึ้นมา เหล่าโบรบอทถูกสร้างขึ้นด้วยเครื่องสร้างหุ่นยนต์ โดยการสแกนรูปของเด็กๆและอุปกรณ์ก็จะมีความสามารถในการสร้างแบบจำลองของพวกเขาภายในเวลาไม่นาน โรบอทจะถูกควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลซึ่งมีสองโหมดก็คือโหมดเต้นกับโหมดทำงาน โรบอทมีประสิทธิภาพมากในโหมดทำงาน ซึ่งในไม่ช้าพวกเขาก็ทำงานเสร็จสิ้นทั้งหมดที่พวกมันได้รับมอบหมาย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสวนสัตว์ขนาดเล็กจนต้องส่องกล้องจุลทรรศน์ห้องล่องหน และอุโมงค์สู่ใจกลางโลก พวกเขายังสร้างแม้กระทั่งร้านกาแฟแฟรนไชส์ตัวเอง ซึ่งทำให้ฟีเนียสรู้สึกว่าตัวเขาเองแทบไม่ได้ทำอะไรเลย และเมื่อฟีเนียสตัดสินใจจะให้พวกโรบอทปิดร้านกาแฟ มันก็เลยทำให้พวกโรบอทไม่พอใจมาก
พวกนายคงกินกาแฟกันมากเกินไปอ่ะ ต้องปิดกิจการ
และฟีเนียสก็พบว่าตอนนี้พวกโรบอทสามารถควบคุมตัวมันเองได้แล้ว และก็เริ่มกำลังจะเข้ามาทำร้ายพวกหนุ่มๆ แต่ทว่าพวกมันก็ถูกเปลี่ยนให้อยู่ในโหมดเต้นรำซะก่อน ในขณะที่แคนเดสกำลังรอฟ้องแม่เรื่องนี้ เพราะแม่กำลังกลับมาพอดี ซานตาคลอสที่มีแผงแม่เหล็กติดใต้รถเลื่อนลอยได้ ก็บินผ่านมาพอดี ทำให้เหล่าโรบอทถูกดูดหายไปก่อนที่แม่จะมาเห็น
เต็มปากว่ามีหุ่นยนต์ฟีเนียสกับเฟิร์บในสนามบ้านเราค่ะแม่
ใช่แคนเดส มีหุ่นยนต์ฟีเนียสกับเฟิร์บที่สนามหญ้าด้วยนะจ๊ะ
อันดับที่ หก เครื่องลบสิ่งในจิตใจมนุษย์ ในตอน Tips of the Day มาเริ่มขึ้นเมื่อดูเฟนชเมิร์ดได้ทำวิดีโอหน้าขายหน้าของเขาในตอนวัยรุ่นหลุดไป จนเป็นกระแสในอินเทอร์เน็ต มันทำให้เขาเกิดความอับอายมาก ซึ่งเขาก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับแพรรี่ฟัง แพรรี่จึงได้ช่วยเขาโดยมอบเครื่อง delete ครอบจักรวาลให้เขา เพื่อลบคลิปนั้นออกจากอินเทอร์เน็ต แต่ดูเฟชเมิร์ดไม่ต้องการแค่นั้น เขาต้องการลบเรื่องนี้ออกจากจิตใจของคนทุกคน จึงได้ประยุกต์เครื่องที่แพรรี่ให้มา กับอุปกรณ์อ่านจิตใจมนุษย์ของเขา เป็นเครื่องที่จะสามารถลบความทรงจำของคน ที่เป็นอุปกรณ์ที่สามารถล้างจิตใจของผู้คนจากความทรงจำที่เฉพาะเจาะจงได้ โดยจะลบสิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอให้หายไป
เมื่อฉันเมื่อฉันกดปุ่ม delete ตรงนี้แล้ว อะไรก็ตามที่ฉันคิด ซึ่งจะปรากฏบนจอนี่ก็จะจะถูกลบออกจากคอมพิวเตอร์ทุกตัวและและออกจากหัวทุกคนในอาณาเขตสามรัฐ
แต่ทว่าเขากลับไปคิดเรื่องอื่นก่อนระหว่างที่เครื่องกำลังทำงาน เลยทำให้เขาพลาดที่จะลบเรื่องคลิปตลกของเขาในเน็ต ทำให้ผู้คนยังตลกกับคลิปของเขาอยู่
ดูสิ ไอ้บ้าโอนั่นอีกแล้วอะ
เราล้อเขาไม่ให้กล้าออกจากบ้านเลยดีกว่า
อันดับที่ ห้า เครื่องย้ายมวลสาร ในตอน Does this duck bill make me look fat? ไอเดียนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งประดิษฐ์เครื่องเดียวกันของนักวิทยาศาสตร์คลั่งในภาพยนตร์ไซไฟที่พวกเขากำลังดู และเมื่อเห็นสิ่งนี้ฟีเนียสก็ประกาศว่าเขาจะสร้างเครื่องย้ายมวลสาร ขณะนั้นลินดาก็กำลังคลานหาตุ้มหูแบบห่วงของเธอที่หายไป ฟีเนียสก็บอกว่าพวกเขากำลังสร้างเครื่องย้ายมวลสารเพื่อที่จะหาตุ้มหูให้แม่เขาหลังจากนั้นพวกเขาก็รีบไปที่โรงรถ เมื่อพวกเขาสร้างเสร็จ เครื่องเคลื่อนย้ายมวลสารก็จะมีลักษณะสีเงินเมทัลลิก และมีรูปร่างเหมือนห่วงขนาดยักษ์ มีสายไฟต่อเข้ากับเพดานและผนัง เมื่อเฟิร์บถ่ายรูปฟีเนียส เพื่อบันทึกเป็นผลงานการประดิษฐ์ครั้งนี้ แคนเดสก็วิ่งมา และบ่นว่าทำไมชอบทิ้งแพรรี่ไว้ที่ห้องเธอครั้งแล้วครั้งเล่า ทันทีที่เธอเห็นเครื่องเคลื่อนย้ายมวลสาร เธอก็เริ่มวิ่งออกไปตามหาลินดา แต่ก็ไปสะดุดสายไฟและทะลุผ่านเครื่องย้ายมวลสารโดยที่เธอได้ลากแพรรี่เข้าไปด้วย ปรากฏว่ามันทำให้พวกเขาสลับร่างกัน แคนเดสอยู่ในร่างของแพรรี่ แพรรี่อยู่ในร่างของแคนเดส
ไปตุนปากเป็ดฉันไปตุนปากเป็ดฉันไปตุนปากเป็ด
Amazing ฮะ พี่กับแพรรี่เข้าเครื่องย้ายมวลสารพร้อมๆกันทำให้สมองสลับกันแน่เลย
ฉันไปตุนปากเป็ด อ๋อเหรอยะ พวกนายรีบเปลี่ยนฉันกลับไปเลยนะ ไม่งั้นฉันเดี๋ยว
และแคนเดสก็เริ่มตระหนกเมื่อเจเรมี่กำลังจะมาเยี่ยมเธอ แต่ทว่าแพรรี่หายไปเพราะว่าเขาได้เริ่มไปปฏิบัติการสายลับแล้ว ทั้งๆที่ยังอยู่ในร่างของแคนเดส แต่พอหลังจากที่แพรรี่กลับมา แคนเดสก็พยายามหาผู้เด็กๆเพื่อที่จะเปลี่ยนเธอกลับไปเป็นปกติ และสุดท้ายเธอก็ได้กลับร่างเดิม แต่ทันทีที่คืนร่างเดิม แคนเดสก็รีบวิ่งไปที่โรงรถเพื่อไปตามแม่ให้มาจับผิดน้องชาย แต่อย่างไรก็ตามเมื่อแคนเดสกลับมาที่โรงรถแล้ว และโทรหาลินดาในอีกไม่กี่วินาทีต่อมา ก็ได้มีการยิงอย่างไม่ได้ตั้งใจของเครื่องย่อส่วนของดอกเตอร์ดูเฟนชเมิร์ดทำให้เครื่อง teleport ได้หดเล็กลง และเมื่อลินดาได้เข้าไปที่โรงรถ เธอก็คิดว่าเครื่องย้ายมวลสารที่เพิ่งหดเล็กลง มันคือต่างหูที่ฟีเนียสกับเฟิร์บทำให้เธอ และเธอก็ขอบคุณเด็กๆแล้วก็จากไป
เออฮะ
นี่ดีกว่าคู่ที่แม่ทำหายไปตั้งเยอะเลยแฮะ
อันดับที่สี่ jet car ของแพรรี่ ในขณะที่สิ่งประดิษฐ์ส่วนใหญ่สร้างขึ้นโดยดร.ซูเฟนชเมิร์ดหรือฟีเนียสกับเฟิร์บแต่ทว่าเจ้าตุ่นปากเป็ดแพรรี่ก็ยังเป็นเจ้าของอุปกรณ์ที่โคตรเจ๋งที่สุดอีกชิ้นหนึ่ง เพราะเหล่าสายลับแต่ใช้สิ่งประดิษฐ์หลายอย่างในการทำงานภาคสนาม แต่คงไม่มีใครที่มีของที่ดีไปมากกว่าสิ่งประดิษฐ์นี้ก็คือ jet car ที่เป็นเจ้าของโดยแพรรี่เป็นรถที่สามารถบินได้ สามารถแบกน้ำหนักได้มากมากเลยทีเดียว และยังมีที่วางแก้วด้วย และแพรรี่เองก็ยังพึ่งพาอุปกรณ์อื่นๆค่อนข้างมาก ทำให้เขามีตัวเลือกอีกหลายอย่างในการเลือกเป็นยานพาหนะ เช่น jetpack หรือจักรยานที่มีรูปร่างเหมือนเขา แต่ทว่าก็ไม่มีชิ้นไหนที่เขาใช้บ่อยและเจ๋งเท่ากับ jet car อีกแล้ว อันดับที่สามเครื่องเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ ในตอน Misperceived Monostream ดอกเตอร์ดูเฟนชเมิร์ดวางแผนที่จะทำร้ายน้องชายของเขาด้วยเครื่องเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ
ดูซะเครื่องเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ ก็ได้แล้วคนนั้นก็จะทำสิ่งที่ขัดกับนิสัยของเขาเลยล่ะ
ที่มันจะทำให้โรเจอร์น้องชายของเขาทำสิ่งที่น่าขายหน้าต่อเหล่าข้าราชการ เพราะมันเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือสำหรับตัวโรเจอร์ และเมื่อเหล่าข้าราชการขับไล่น้องชายของเขาออกจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีแล้ว ดูเฟนชเมิร์ดก็หวังว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เขาถูกข้าราชการมอบพื้นที่สามรัฐให้กับเขา แม้ว่าจะไม่ใช่วิธีทำงานตามประชาธิปไตยก็ตาม
นี่ให้กับฉัน ซึ่งเป็นพี่ชายเขา อย่าบอกฉันว่ามันไม่ใช่ประชาธิปไตยนะแพรรี่ ฉันไม่อยากฟัง
ต่อมาดูเฟนชเมิร์ดก็พยายามที่จะยิงเจ้าตุ่นปากเป็ดแพรรี่ด้วยเครื่องเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ แต่ทว่าสายเคเบิลมันตึงเกินไปทำให้สายเคเบิลเป็นเครื่องแตกแล้วก็รั่ว และจากนั้นเครื่องก็ระเบิด
ยิงตัวเองง่ายกว่าไหม
อันดับที่สอง เครื่องเล่นเกมกระโดดหลบในตอน Gaming the System ในขณะที่ฟีเนียสกับเฟิร์บกำลังเล่นวิดีโอเกมกับเพื่อนๆในสวนหลังบ้าน แคนเดสก็ได้เข้ามาเช็คน้องๆว่ากำลังทำอะไรกัน และก็ปรากฏว่าพวกน้องๆกำลังเล่นเกมกันอยู่ เธอจึงคิดว่ามันก็ดีแล้วที่พวกเด็กๆติดเกม เพราะเธอจะได้ไม่ต้องมาจับผิดน้องชายทำเรื่องวุ่นวาย มันเลยทำให้ฟีเนียสนึกไอเดียในการสร้างเครื่องเกมกระโดดขึ้นมา ซึ่งสามารถตั้งโปรแกรมให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในเกมได้ และก็ต้องเอาชนะเกมนี้เพื่อให้กลับออกมา
ฉันขอแนะนำเกมกระโดดหลบฉบับปรับปรุงใหม่ ประสบการณ์เล่นวิดีโอเกมที่สมจริงที่สุดในโลก
ในขณะที่แคนเดสกำลังเป่าผมให้แห้ง ไฟฟ้าก็ดับลง ซึ่งเกิดจากการเปิดระบบการเล่นเกมของฟีเนียสกับเฟิร์บ แคนเดสก็ได้ลงไปชั้นล่างเพื่อขัดขวาง แต่บังเอิญเธอเดินไปหน้าเครื่องสแกนพอดี ทำให้เธอถูกดึงเข้าไปในเกม ฟีเนียสกับเฟิร์บเฝ้าดูพี่สาวอยู่ สองสาม นาทีและพบว่าพี่สาวเธอไม่สามารถเอาชนะเกมนี้ได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นพวกเขาจึงตั้งโปรแกรมให้ตัวเองเข้าไปในเกมเพื่อช่วยพี่สาวให้ออกมา เมื่อเธอไปถึงด่านสุดท้าย เธอเห็นบิลฟอร์ดตัวขนาดยักษ์ที่เป็นหัวหน้าของด่านสุดท้าย แคนเดสตะโกนใส่บิลฟอร์ด แล้วก็เป่าเขาด้วยเครื่องเป่าผมของเธอ ให้ตกลงไปที่หน้าผา แล้วพวกเธอก็กลับสู่โลกความเป็นจริง แต่ทว่าเกมมันยังไม่จบ เพราะด่านสุดท้ายจริงๆแล้วมาอยู่ในโลกของความเป็นจริง แล้วบิลฟอร์ดก็กลับมาแข็งแกร่งเป็นสองเท่า เมื่อบิลฟอร์ดกำลังจะเอาชนะฟีเนียสกับเฟิร์บ อิซาเบลล่าก็ได้ถ่ายรูปเขา และดึงตัวบิลฟอร์ดกลับเข้าไปในเกม
ไม่ ยิ้มหน่อย
ก่อนจะไปดูกันต่อ อย่าลืมกดติดตามช่อง Channel BB Spirit นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดกับคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตเรื่อยๆ ในอนาคต และอันดับที่หนึ่ง เครื่องทะลุมิติ ในภาพยนตร์ Phineas and Ferb The Movies Across the Second Dimension ดอกเตอร์ดูเฟนชเมิร์ดสร้างเครื่องทะลุมิติเพื่อเดินทางไปยังมิติอื่น ซึ่งในตอนแรกมันใช้งานไม่ได้ แต่ทว่าต่อมามันได้ถูกจรวดลูกขนไก่ของฟีเนียสกับเฟิร์บชนเข้าจนพัง ทำให้ฟีเนียสกับเฟิร์บต้องมารับผิดชอบโดยการซ่อมเครื่องให้เขา ทำให้เครื่องนี้สามารถใช้งานได้อีกครั้ง
ดูเหมือนว่าเธอจะทำลายเครื่องทะลุมิติของฉันนะเนี่ย
นี่เครื่องทะลุมิติเหรอฮะ เราซ่อมได้ฮะ ผมฟิเนียส และนี่เฟอร์พี่ของผม
และเขาก็ใช้เครื่องนี้ในการเดินทางข้ามมิติและพบว่าตัวเองอยู่ในจักรวาลที่ซึ่งมีเวอร์ชั่นชั่วร้ายของตัวเขาด้วย
ฉันรู้จักนายไหม รู้สิรู้ ฉันคือนายจากอีกมิติหนึ่งมิน่าล่ะถึงได้หล่อเหลาไม่แพ้กับ
แล้วก็ปกครองโลกนี้ด้วยหุ่นยนต์ และจากนั้นเขาก็ได้สร้างเครื่องนี้อีกเวอร์ชันหนึ่งในมิติที่ส ง เพื่อเป็นประตูมิติจากมิติที่สองข้ามกลับมายังมิติที่หนึ่งซึ่งได้ก่อเหตุการณ์ที่ตัวเขาฉบับชั่วร้ายจากมิติที่สองพยายามจะพากองทัพหุ่นยนต์มาโจมตีเพื่อยึดมิติที่หนึ่งแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยึดได้ด้วยความช่วยเหลือจากตัวละครทั้งซีรีส์มาคอยกอบกู้มิติที่หนึ่งไม่ให้ถูกดูเฟนชเมิร์เวอร์ชันชั่วร้ายครอบครอง
เอาละทุกๆคนเราไปเล่นงานหุ่นยนต์กันเถอะ